คุณผู้ชมมาดูกันต่ออีกคู่นี้นะคะ
ค่ะ
คู่นี้ก็หวานเช่นเดียวกันค่ะ เขาเพิ่งครบรอบสองปีกันไปนะคะสำหรับคู่นี้เลย น้องธัญญาสยามแล้วก็คุณอ๊อฟกระรอกน้อยนี่แหละคุณผู้ชมนะคะ
จ้า
ต้องบอกว่าคู่นี้เขาหวานจริงนะคะ หวานสู้หวานทนฝนตกมาก็ไม่ละลายความหวานค่ะ นี่ขนาดฝ่ายหญิงน้องธัญญาเขาเคยมีข่าวกับเนเงินแฟนเก่าของเจนนี่โอ้
คือเพิ่งมีข่าวมาเลยเนาะเออ
ไม่จริงเลยจ้ะนะคะ เพราะว่าสาวธัญญาเขาเพิ่งฉลองครบรอบสองปี anniversary ไปไม่พูดเยอะค่ะ เพราะว่าเขารักกันทุกวันนี่เขาโพสต์แบบนี้เลยจ้า นี่นะคะ พูดทุกวันอยู่แล้วขอบคุณที่อยู่ข้างๆหนูตลอดเลยนะคะ happy มีความสุขมากค่ะ ฝ่ายชายก็บอกว่าอยากจะบอกเธอรัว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 
อือหือ
รัวรัวตรงลงตัวนี่เขาเล่นมุกเออนะคะ อยู่กันไปเจ็ดสิบปีก็ยังหวานนะจ๊ะอุ้ยหวานเลยขนาดนี้นะคะ ต่อสายตรงเลย ถามเลยดีกว่าว่าหวานแบบนี้หนูจะมีข่าวดีแล้วหรออ่ะจัดไปจ้า
เออ
อย่างน้อยนะปีหนึ่งผ่านไปเนี่ยในวันครบรอบเนี้ยมันก็ต้องมีอะไรที่มาติดไม้ติดมือบ้างจะได้เป็นสิ่งยืนยันว่าเนี่ยมันคือของขวัญของวันวันนี้นะครบรอบนะเขาเกริ่นออกมาว่าเขาอยากได้หูฟังบลูทูธก็เลยมาเซอร์ไพรส์กันครับแล้วเขาก็แบบดีใจมากกระโดดเหยงเลยอ่ะกระโดดโหยงเลยเขาได้เห็นเราใส่ใจเขาสักครั้งหนึ่งเนี่ยเขาจะรู้สึกแบบดีใจมากๆแต่งเลยไหมเหรอฮะโอ้ยยังครับยังมีเวลาให้ศึกษาปรับจูนกันอีกเยอะครับ ก็ให้ทั้งสองฝ่ายเคลียร์ภาระอะไรกันของตัวเองไปก่อนเรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังครับ
แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีหวังเพราะความหวาน
อืม
แต่น่ารักนะ
นี่โอ้โห
ใช
ชอบนะผู้
เรา
่
ชายชัดเจนให้เกียรติคนที่เราคบด้วยแบบ
ตลอด ใช่
อืม
ตั้งแต่วันแรกๆที่เราสัมภาษณ์แล้วเขา
ค่ะ
เนาะ
ชัดเจนมากนะจ๊ะ